สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูเมย์ วันนี้ครูเมย์ก็มีกิจกรรมดีๆ มาบอกเด็กๆเช่นเดิมค่ะ เรายังอยู่ที่หน่วยที่2โรงเรียนของเราอยู่นะคะ วันนี้เราจะมารู้จักบุคคลต่างๆในโรงเรียนค่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เด็กๆจะไปรู้จักบุคคลต่างๆ ครูเมย์ก็มีกิจกรรมออกกำลังกายมาให้เด็กๆเต้นกันก่อน เด็กๆอยากเต้นไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากเต้น ไปลุยกันเลย
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
ต่อมาเราจะมาเรียนบุคคลต่างๆในโรงเรียนกันค่ะ
ว่ามีใครบ้าง และแต่ละคนมีหน้าที่อะไรบ้างค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนมีหน้าที่ดูแลทุกคนในโรงเรียนของเรา คุณครูมีหน้าที่สอนหนังสือเด็กๆ และคอยดูแลเด็กๆ ครูพี่เลี้ยงก็มีหน้าที่ช่วยคุณครูดูแลเด็กๆ รวมทั้งอำนวยความสะดวกให้เด็กๆ และจัดอาหารให้เด็กๆ รับประทานในตอนกลางวันด้วยค่ะ นักเรียนมีหน้าที่ตั้งใจเรียนหนังสือ เป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่และคุณครูค่ะ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หรือรปภ.มีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของทุกคน และช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้รถใช้ถนนค่ะ แม่บ้าน ภารโรง มีหน้าที่ทำความสะอาดโรงเรียนของเรา ให้โรงเรียนของเราสะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอค่ะ แม่ครัว มีหน้าที่ทำอาหารให้เด็กๆได้รับประทานค่ะ
เราก็ได้เรียนรู้บุคคลต่างๆในโรงเรียนกันไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย